สวัสดีครับ ผมพรนิพนธ์คนโคราชนะครับ วันนี้เรามาชมอินทผลัมนะครับ ต้นนี้อายุ 2 ปี 8 เดือนนะครับ ใกล้จะครบ 3 ปีนะครับ นี่ก็จะปลูกไว้ สายพันธุ์โคไนซี่แดงนะครับ นี่ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็น สายพันธุ์โคไนซี่แดงอายุ 3 ปีก็มี 2 ปี 8 เดือนก็มีนะครับ ก็เริ่มติดผลแล้วนะครับ เริ่มติดผลเยอะครับ ให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับ นี่คือถนนนะครับ ก็ปลูกติดถนนเลยนะครับ สามารถเพื่อนๆสามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ อยู่ที่หมู่ 6 ตำบลท่านปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ต้นสุดท้ายหัวโค้งถนนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูกัน ครับ มากนะครับ คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ อยู่ที่หมู่ 6ตำบลท่านปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมพรนิพนธ์คนโคราชนำเสนอนะครับผมขอบคุณมากครับ